ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ดีต่อสุขภาพ เอาต่อนะโอ้โห ดอกนี้สวย เฮ้ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมว่ามันต้องขยับ bet เห็นไหมเห็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้เสียงหมูหรือเสียงกลไม่รู้นะจ๊ะ อ้าว สวัสดีเพื่อนๆที่น่า รักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันกับเกมรักกี้พิเกียหรือว่าหนูหมูโนโนหมูนำโชค ไป วันนี้พาทุนมาที่แปดนะเจ็ดนะทุกคนนะ bet ร้อยไม่น่ารอดนะจ๊ะ ขอไป bet นำโชคของเราก่อนละกันนะจ๊ะ bet สิบเริ่มต้นมา bet สิบก่อนว้าวเริ่มต้นมาดีเริ่มต้นมาดี โอเคสูเกมนี้ไวเหนียวหนึบเล่นที่รอบล้าน เล่นรอบที่ สามล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะจ๊ะรอบนี้โอ้โหเป็นเกมที่ ติดอันดับความชอบของเรา อ่า top สิบรักกันนะจ๊ะ เป็นเกมเหนียวหนึบนะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะชอบมากเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันเข้าดีเข้าดีใครเล่นว้าวเห็นไหมเห็นเบสไหมเห็น scatter ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่เห็นนะจ๊ะ <laughs> ไม่เห็นนะจ๊ะอีกตัวหนึ่งมาหน่อยมาหน่อยเถอะถือว่า ทุย โอ้โถเอ้ย scatter หลอกเรา บวกไป บวกไปเพื่อนบวกไปนั่นไง มา เออดีแล้วไม่เข้า bet เมื่อกี้มึงมาเข้า bet นี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนสวยสวยสวยถือว่าดีถือว่าดีถือว่ารู้งานมาเข้า bet สามสิบ เอาดีไปลูกสายเดียวไปเอาดีต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปใบไม้ไหลมาว้าย ใบม่วงใบไม้บ่ไหลเลยสู มา ต่อเนื่องต่อต่อเนื่องต่อ ว้า ว้า บ้าแล้ว ว้าย โอ้โหอย่างเฮียโอ้โหดูแม่งนี่ แม่งเอ้ยเจ็ดแปดหก อืมอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet ไป อืมเรามันสายโหดอยู่แล้ว เรามันสายโหดอยู่แล้วลงมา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  ป้า บอกแล้วนะ เคยบอกอยู่หลายคลิปมากๆเลยนะว่า อย่าเล่น bet เดิมถ้า scatter ลงแล้วให้ขยับ bet ทันทีนะแล้วแต่นะแล้วแต่เราเลยว่าจะขยับขึ้นหรือว่าขยับลงนะแล้วแต่ เดี๋ยวเราลองขยับลงดูบ้างนะคะไม่รู้ว่ามันจะไหลหรือเปล่านะเพราะส่วนใหญ่ถ้าเราบวกมาแล้วเราก็จะขยับขึ้นนะเพื่อนๆเราก็จะใส่มันไปเลยนะ เพราะเรามันหัวร้อนอยู่แล้ว เรามันสายหัวร้อน อ สวยต่อเนื่องไป สวยสวยแบบต่อเนื่อง บ้า เฮ้ย โอ้ก็ยังดีนะพันกว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว bet ยี่เรายังไม่ได้เล่นไปเล่น bet ยี่ดูหน่อยแล้วกันนะคะ scatter ลง bet นี้แล้วอย่าเล่นอย่าเล่นซ้ำนะเพื่อนนะไม่ดีไม่ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อสุขภาพเอาต่อนะโอ้โห ดอกนี้สวย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมว่ามันต้องขยับ bet เห็นไหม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 ไม่ ไม่ไม่มา มันต้องมาดอกนี้แหละเพื่อนๆเฮิบเฮิบเฮิบอะเทิบโอ้ยโดนหลอกว่ะ โดนหลอกจริงๆไม่ติงนาง ต่อเนื่องไป อึ๊บ อึ๊บ อือหือมาอีกแล้ว สามตัวสามตัวอีกตัวหนึ่งรออะไรอีกตัวหนึ่งรออะไรมา บ้า อีกตัวหนึ่งเลมงเลมอนลงมาโอ้โหสวยเลมงเลมอนลงมาแล้วเอา scatter รออะไรอะจ๊ะรออะไรละจ๊ะสูมันต้องลงดิจังหวะเนี้ยป้า เอามาก่อนเอามาก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาลงมาอีกอีกตึกหนึ่งอีกตึกหนึ่ง โถมึงจะหลอกไปถึงไหน กูลุ้นจนขาดใจแล้วเพื่อน ป้าติโด โอ้โห bet นี้ไม่น่าลงนะเพื่อนนะลงทุก bet นะ bet สามสิบ bet ห้าสิบนะ แต่ bet นี้ไม่ลง เออมันต้องบวกขึ้นนะ มันต้องบวกขึ้นนะเพื่อนนะ เอาสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้ดีกว่านะจ๊ะเพราะว่า มันเริ่มจะไม่หายแล้ว ฉันเริ่มกลัวไปแล้ว อุ๊ยเออก็ยังได้อยู่นะเพื่อนๆยังได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนึกมันให้แค่ตัวเดียวแล้ว เห็นไหมมันยังได้อยู่มันยังได้อยู่มันยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ว้าว โอ้ยสำหรับเกมหมูรอบที่สามล้านแปดนะ ก็ถือว่าไม่เน่าถือว่าดีมากๆเลยนะคะรอบที่สามล้านแปดแตกมาประมาณแปด <laughs> ล้อเล่นนะจ๊ะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราชอบนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย